สวัสดีครับ โยอีสานเซาะกราววันนี้มา ดักกุ้งครับ ดักกุ้งบ่อเก่านะครับ หมายเก่า ดักก็จะดักด้วยเหยื่อ หางปลาดุกเม็ดใหญ่ครับ ดักกุ้งเหมือนเดิมครับขออนุญาตเปิดแมสครับ ดักบ่อนี้ครับ บ่อที่เราเคยดักฝั่งนู้น ตรงนี้เคยดักแล้วแต่ไม่ค่อยจะติดครับ บ่อตรงที่ เคยดักปลาซิวนั้นก็ เดี๋ยวนี้ดักไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเขาปิดถนนแล้ว เป็นที่ส่วนบุคคลไปแล้วครับ เขาไม่ให้เข้าแล้วครับ ก็เลยเรามาดักฝั่งนี้ บ่อนี้ จะเข้ามาทางนี้ครับ ไม่รู้เขาจะหวงอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับว่าบ่อนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จะหวงไหม ดักก็ดัก7หลังเหมือนเดิมครับ7หลังเหมือนเดิม ไปตามแล้วครับ เดี๋ยวจะดักให้ดูแค่3หลังพอ ครับหันปลาดุก หันปลาดุกเม็ดใหญ่ รอยรั่วไม่ได้ปะเลยรั่ว ไม่ได้เย็บครับ นานแล้วพังแล้ว ตามมาเลยครับ ตรงนี้ไหม จะดักเริ่มต้นตรงนี้แหละ ที่โล่งๆนี่เนาะ ได้ไหม รกเนาะ เนี่ย มากเลย มีอะไรเข้าไหมรกๆอย่างเงี้ย โยนถึงไหมเนี่ย นี่ครับ ไปเลย คว่ำไหมนั่น โอ้หงายเลย โอ้ทำไมตีลังกาอย่างนั้นนะ โอ้ มันครับมัน นั่น ไม่อยากจะลง ไปตามครับหลังต่อไปครับ ลงแล้ว ที่สองตรงนี้ มันหมานเด้อ มันมา นานๆมาดักที่ นี่ก็ได้เนาะไปหลังต่อไปครับ ที่สาม ตรงนี้เลย กุ้งมันอยู่ที่โล่งเพราะว่า โล่ง อยู่ในที่โล่งมันจะโล่ง หรือจะ ติด กุ้ง ไป ติดตามกันพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวจะ เก็บกู้ให้ดูให้ชมครับ ว่าจะหมานไหม ดักไปทางนี้ตรงนี้จุดนึง ฝั่งนู้นครับ ไป มันหมานครับ สวัสดีตอนเช้าครับ FC ทุกคน วันนี้มากู้ กับดักกุ้งครับ ยามหลังแรกกันเลยครับ หมานมันเอา ดักด้วยเหยื่ออาหารปลาดุก เม็ดใหญ่ครับ ที่บอกเอาเนี่ยโอ้ เอาไหม เหมือนเดิมนะมั้ง มีอะไรเข้าเหมือนเดิมนะนี่ โอ้ มีอะไรแล้วครับกุ้งตัวเดียวสองตัว หลังแรกก็แห้วแล้ว น้ำเยอะ ปลาเยอะ กุ้งไม่มี ไม่เข้าไปหลังต่อไปครับ หลังที่สอง เอาอีกไหม ปลาบูครับ เพราะว่ามันมีปลาบู มันถึงกุ้งไม่อยากจะเข้าครับ ปลาบูมันเข้าไปกิน นะครับต้นนึง หอยเชอรี่ กุ้งด้วย มาหลังต่อไปครับ ที่สามตรงเนี้ย มีคนเข้าดักรอบกุ้งด้วยครับ เชือก ตรงนี้ เป็นรอบ เหมือนรอบกบครับ เหมือนรอบดักกบ แต่เราไม่รู้ไง เขาก็ดักของเขานี่ปลาขาวครับ มีปลาเยอะ มันมีปลาแล้ว กุ้งไม่อยากจะเข้าครับกลัวไม่รู้มันอยู่ตรงไหนกุ้ง มันออกไปตามโคลงแล้วมั้ง ไปติดตามกันที่บ้านครับ จะได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้ยกกุ้งเก็บให้หมด ดักเป็นจุดๆไปเลยเพราะว่าเขาดักด้วย เขาดักตรงนี้ ไปทางนี้ เราไปดักฝั่งนู้นด้วยประมาณ4หลังครับไป ติดตามกันที่บ้านครับเดี๋ยวจะเทให้ดู ไปนี่ครับ ถึงบ้านแล้วครับแค่นี้แหละครับ ปูตัวเดียว ประมาณนี้ได้ปลาบู3ตัวครับ ปลาเข็มปลาเข็ม ปลากระทง อันนี้ก็ถือว่ามันอยู่พอได้ปนอยู่ครับ พอได้ปนอยู่ บ่อนี่ปลาบูมันเยอะ ไม่รู้ว่ากุ้งมันอยู่ตรงไหน ไปมั่วแล้วกุ้ง ไม่มีที่ดักแล้ว เหลือแต่บ่อนี้บ่อเดียว บ่อทางอื่นหายากนะครับบ่อทรายก็ ไม่มีที่ดักเยอะ คนอื่นเขาดักด้วย บ่อที่เคยดักปลาซิวนั่นก็ ดักเขาปิดล้อมรั้วแล้วครับ ก็เลยไม่ได้ดัก หมด เหลือแค่จุดเดียว เราจะดักตามลำคลองไป สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สักนี้นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป เหยื่อยังเหลือ สวัสดีครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ โอ้ หอยเชอรี่ที่พ่อเขา ไปเก็บไว้ในคลองเก็บในคลองตัวใหญ่ครับ ใหญ่มาก